พระเจ้าเสือ ลอบปลงพระชนเจ้าพระขวัญ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Timeline of War รายการที่จะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เหตุการณ์ความขัดแย้ง แย่งชิง และโศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไทยและโลก วันนี้ผมจะพาไปพบกับเรื่องราวหนึ่งของกรุงศรีอยุธยา เหตุการณ์ที่ปะทุขึ้นในช่วงปลายรัชสมัย สมเด็จพระเพทราชา โศกนาฏกรรมของเจ้าชายหนุ่มผู้มีบุญบารมี และเบื้องหลังการช่วงชิงอำนาจที่แหลมคม ราวคมดาบในเงามืด นี่คือเรื่องของสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือพระเจ้าเสือ ลอบปลงพระชนเจ้าพระขวัญ กำเนิดเจ้าพระขวัญและลางสังหรณ์แผ่นดินไหว เจ้าพระขวัญ พระราชโอรสพระองค์น้อย ผู้ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางเหตุการณ์ประหลาด ในวันที่ประสูติพื้นดินทั้งอยุธยาสะเทือนเล็กน้อย เหมือนสวรรค์บอกกล่าวอะไรบางอย่าง พระราชมารดาของพระองค์คือ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์ พระอัครมเหสีฝ่ายขวาของสมเด็จพระเพทราชา และเจ้าพระขวัญเองยังเป็นพระราชภาติยะของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงไม่แปลกที่พระองค์จะเป็นที่รักและนับถือของผู้คนจำนวนมาก พระกุมารน้อยเติบใหญ่ภายในวังหลวง ล้อมรอบด้วยข้าไทย ขุนนาง และผู้ที่เชื่อว่าพระองค์คือดาวรุ่งแห่งราชสกุล ผู้ซึ่งอาจเป็นความหวังใหม่ของราชบัลลังก์ในสายตาหลายคน พิธีโสกันและเงามืดที่เริ่มก่อตัว ครั้นพระชนมายุถึงวัยโสกัน สมเด็จพระเพทราชาโปรดให้จัดพระราชพิธีอย่างยิ่งใหญ่ ณ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาท พิธีนี้ทำให้ทั้งราชสำนักเห็นชัดว่าเจ้าพระขวัญมิใช่เพียงโอรสธรรมดา แต่คือบุคคลที่มีบารมีและผู้สนับสนุนเป็นจำนวนมาก และที่ใดมีบารมี เงาของความหวาดระแวงก็มักจะตามมา บุคคลที่เรื่องหวาดระแวงพระองค์มากที่สุดคือ สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคล พระราชโอรสของสมเด็จพระเพทราชาเอง ผู้ที่ประวัติศาสตร์จะจดจำในภายหลังในฐานะพระเจ้าเสือ พร้อมด้วยพระราชโอรสของพระองค์ เจ้าฟ้าเพชรและเจ้าฟ้าพร ทั้งสามพระองค์เริ่มมองเจ้าพระขวัญเป็นภัย ภัยต่ออำนาจ ภัยต่อแผนสืบราชสมบัติ และที่อยุธยา ภัยทางการเมืองมักมีจุดจบที่ครึ่งหนึ่งคือเลือด อีกครึ่งหนึ่งคือการลืมเลือน สมเด็จพระเพทราชาประชวรและความตึงเครียดสูงสุดในวังหลวง เมื่อสมเด็จพระเพทราชาทรงพระประชวรอย่างหนัก ราชสำนักแบ่งออกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือผู้สนับสนุนพระเจ้าเสือ อีกฝั่งก็เงียบงัน แต่สายตาหลายคู่จับจ้องเจ้าพระขวัญ ราวกับเด็กหนุ่มผู้ไร้อำนาจจะกลายเป็นสิ่งล้ำค่าเมื่อจักรีทองเริ่มสั่นคลอน ในช่วงเวลานั้นทุกย่างก้าวในวังหลวงคือการเดินบนแผ่นน้ำแข็งบางเฉียบ แผนการณพระตำหนักหนองหวาย คืนอันชวนสถานใจมาถึง สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลพร้อมกองกำลังจำนวนมากเสด็จไปยังพระตำหนักหนองหวายสถานที่จะเป็นเวทีปิดท้ายของโศกนาฏกรรมครั้งสำคัญ พระองค์มีรับสั่งให้นำเจ้าพระขวัญมาอ้างเพียงแค่อยากทอดพระเนตรการทรงม้าเทศ เพียงเท่านั้นข้ออ้างเล็กน้อยสำหรับแผนการใหญ่หลวงเมื่อข้าหลวงมารับสั่งเจ้าพระขวัญกำลังเสวยผลอุลิตหวานพระองค์วางผลไม้ลงบนพานอย่างสุภาพกราบทูลลาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์พระราชมารดาก่อนเสด็จออกไป โดยไม่มีใครล่วงรู้ว่าประตูบานนี้คือประตูสุดท้ายในพระชนมชีพ ในนาทีแห่งการปิดประตูโชคชะตา เมื่อถึงพระตำหนักหนองหวายพระเจ้าเสือมีรับสั่งว่าให้ห้ามพระพี่เลี้ยงและข้าไทยทุกคนติดตามเข้าไปและให้ปิดกำแพงแก้วลงเสีย เสียงกำแพงที่ค่อยๆเลื่อนปิดลงคือเสียงที่ตัดขาดเจ้าพระขวัญออกจากโลกภายนอกและจากความหวังทั้งหมด ภายในตำหนักเงามืดดวงชะตาของพระองค์ถูกผูกไว้กับเจตจำนงของชายอีกคน การปลงพระชน ทหารวังล้อมรอบเจ้าพระขวัญพระองค์ยังทรงพระอาการสงบสุภาพและไร้ความกลัว สมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานมงคลโปรดให้ใช้ท่อนจันทร์เครื่องหมายของการสำเร็จโทษเจ้านายชั้นสูงเป็นการลงโทษที่ถูกกำหนดเพื่อรักษาความสง่างามของราชวงศ์ แต่สำหรับผู้ที่ตกเป็นเหยื่อมันคือจุดจบที่เงียบงันและโดดเดี่ยว ชั่วขณะนั้นอาจกล่าวได้ว่าโลกทั้งใบของอยุธยาหยุดนิ่ง และเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นพระศพก็ถูกนำไปฝังณวัดโคกพระยาอย่างเงียบๆเหมือนพยายามลบเรื่องราวนี้ออกจากประวัติศาสตร์ ด้านพระราชมารดาเมื่อเจ้าพระขวัญเสด็จออกไปไม่นานพระองค์ทรงหลับแล้วสะดุ้งตื่นด้วยเสียงเรียกของพระโอรส ราวกับมาขอผลอุลิตที่ค้างอยู่ หาใช่ความฝันอ่อนหวานไม่แต่คือสัญญาณแห่งความสูญเสียที่กำลังจะถูกเปิดเผย ไม่นานนักพระพี่เลี้ยงและข้าไถ่ร้องไห้กราบทูลความจริงทั้งหมด และในพระทัยของพระราชมารดาความโศกความเจ็บปวดและความเดือดร้อนสุมรวมกันดุจไฟลามฟาง
พระเพทราชาทรงพิโรธและการเปลี่ยนแปลงเส้นทางราชบัลลังก์ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงโยธาทิพย์รีบเสด็จเข้าเฝ้ากราบทูลทุกสิ่งต่อสมเด็จพระเพทราชาผู้ทรงพระประชวรหนัก เมื่อพระองค์รับสั่งทราบเรื่องพระพิโรธพลุ่งพล่านถึงกับตรัสว่าจะไม่ยกราชสมบัติให้แก่กรมพระราชวังบวรอีกต่อไป และทรงเวนราชสมบัติให้แก่เจ้าพระยาพิชัยสุรินทร์พระราชนัดดาแทน ในคืนเดียวกันนั้น สมเด็จพระเพทราชา ก็เสด็จสวรรคต ปล่อยให้กรุงศรีอยุธยาเผชิญพายุทางการเมืองอีกระลอก และปล่อยให้เรื่องราวของเจ้าพระขวัญกลายเป็นปริศนาในประวัติศาสตร์ เหตุการณ์นี้คือภาพสะท้อนของการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักอยุธยา ไม่ต่างจากบทเรียนที่เกิดซ้ำในประวัติศาสตร์หลายอาณาจักร เมื่อบารมีของผู้หนึ่งสวนทางกับความหวาดระแวงของอีกฝ่าย จุดจบจึงมักลงเอยด้วยโศกนาฏกรรม เจ้าพระขวัญ เจ้าชายหนุ่มผู้มีความหวังลายล้อม ต้องจบพระชนชีพลงก่อนเวลา ด้วยเพียงเหตุผลเดียว การเมือง ขอบคุณที่รับฟัง Timeline of War ตอนต่อไปเราจะพาทุกท่านสำรวจอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ไทย ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ